สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะพามาดูจอมปลวกนะคะ จอมปลวกที่ขึ้นอยู่กับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่เนาะ นะคะ เป็นทรงเหมือนปราสาทสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่กับต้นยูคาใหญ่เนาะ ขึ้นเป็นทรงสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นทรงปราสาทเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม ขึ้นเป็นยอดเลย สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะเหมือนทรงเหมือนยอดปราสาทเลยนะคะเนี่ย ขึ้นเป็นยอดเหมือนปราสาทเลยเนาะ สวยงามค่ะคุณผู้ชม ยูทูบเบอร์อย่างเราเนาะเจออะไรก็ถ่ายเนาะ มีหน้าที่ถ่ายทำคลิปมา ให้กับ เอฟ ซี ให้กับ แฟนคลับ รับชมนะคะ เหมือนปราสาทเลยค่ะเป็นชั้นๆขึ้นไปเลยนะคะเนี่ย เจออะไรก็ถ่ายเก็บไว้ค่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องลงคลิปก็ได้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับการทำช่อง YouTube ขอให้คลิปปังๆนะคะดังทะลุจอนะคะวิวเป็นแสนวิวล้านวิวเลยนะคะ YouTube ไม่ใช่ของใครทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นของทุกคนนะคะ อ่า คลิปปังดังข้ามคืนหมื่นวิวแสนวิวล้านวิว ก็มีหลายๆหลายๆคลิปนะคะที่เขาปังทำการเกษตรเขาก็ปัง ทำเกี่ยวกับร้านอาหารอย่างเงี้ยเขาก็ปังเป็นแสนวิวลงสองวันสองสามแสนวิวก็มีนะคะอาทิตย์หนึ่งสองแสนสามสองวิวเอ้ยอาทิตย์หนึ่งสองแสนวิวสามแสนวิวก็มีนะคะ ขอให้ทุกท่านจงอดทนและขยันและสู้นะคะสู้ไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่ความสามารถนะคะ แล้วก็คอนเทนต์แล้วก็มีคนเข้ามาดูติดตามเยอะคนที่ชอบเขาก็ จะเข้ามาดูเราเยอะๆนะคะ ให้ดูจอมปลวกนะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ รวยรวยเฮงทุกท่านนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ